ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมวัดเนาะครับเนาะ วัดเจดีย์หอยครับ พิกัดก็อยู่อำเภอลาดหลุมแก้วครับจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้อง เป็นวัดที่ มีเจดีย์หอยครับองค์ใหญ่ครับผม อายุมากกว่า 5,000 กว่าปีเนาะครับเนาะ ด้านหน้าก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถครับพี่น้อง ทางเข้าก็อยู่ตรงมุมข้างหน้านู้นครับพี่น้อง ครับ นี่ก็ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปรับชมเนาะครับเนาะ นี่ครับด้านหน้าติดถนนก็จะมีเจดีย์หอยครับเจดีย์องค์ทางติดถนนครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขออภัยท่านผู้ชมเด้อครับพี่น้องช่วงนี้ก็ ผมก็มีภารกิจเนาะครับเนาะ มีงานประจำอยู่ครับ คลิปอาจจะบ่ได้ต่อเนื่องครับ เวลาว่างก็ ค่อยมาถ่ายคลิปลงเนาะครับเนาะ ยังไงก็ฝาก FC แฟนคลับนะครับกดติดตาม ช่อง Khom MueangUdon นี้นะครับพี่น้อง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้แน่ครับผม ก้าวสู่ 1,000 Subscribe ไปด้วยไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง ครับด้านหน้าก็จะเป็น ร้านจอดรถนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไป เลาะเบิง ไหว้พระขอพรนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็น ตรงกับ วันวิสาขบูชาครับพี่น้อง วันที่ 3 มิถุนายน 2566 ครับพี่น้อง นะครับด้านหน้าก็แค่ที่ มีรถ แล่นไปแล่นเข้าแล่นออกอยู่ครับ นี่ครับด้านหน้าจะเป็น ร้านค้าเนาะครับเนาะ ร้านค้าขายของอยู่ของกินครับพี่น้อง มีเสื้อผ้ามี ผลไม้ครับข้างหน้าพูดนะครับเดี๋ยว จะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับเนาะ นี่ครับด้านหน้าก็จะมี ด้านข้าง ซ้ายข้างซ้ายของขวาของมือผมครับจะมี ร้าน ขายน้ำขายผลไม้นะครับ ขายในอยู่ในกินนะครับพี่น้อง นะครับด้านข้างหน้านี่ก็จะเป็นร้านขาย เสื้อผ้าเด็กน้อยนะครับเนาะ นะสองฝั่งทางครับจะมี ร้านขายเสื้อผ้าเต็มไปคุณครับ ส่วน เจดีย์กำลังสร้างใหม่ก็อยู่ ด้านหน้าคุณครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ไปเบิ่งเนาะครับ ว่า เจดีย์หอย องค์ใหญ่ครับผมเป็นเจดีย์ที่ กำลังก่อสร้างใหม่ครับผม ทางเขาสองข้างทางก็ มีร้านค้าไปสุดพุ่นแล้วครับคนฮอด เจดีย์หอยองค์ใหญ่กำลังสร้างอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับวันวิสาขบูชาเนาะครับเนาะจะมี ญาติโยมหรือว่า ชาว พุทธนะครับมาร่วมทำบุญกันหลายครับมื้อนี้ นะครับทั้งมี ต่างชาตินะครับเนาะ ประเทศเพื่อนบ้านของเขาเนี่ยครับพี่น้อง เมียนมานะครับเนาะที่มา ร่วมทำบุญ นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านขาย ของนะครับขายเสื้อผ้า พืชพันธุ์ทางเกษตรครับพี่น้อง มีทุกอย่างทุกแนวครับ ทางอยู่ของกิน สองฝั่งทางนะครับเจดีย์ หอยกำลังองค์ไม้กำลังสร้างครับพี่น้อง องค์ใหญ่เลยครับ นี่สร้างจากหอยนะครับเนาะ องค์ใหญ่กำลังสร้างครับเดี๋ยวจะพาโยขึ้นเบิ่งครับ โอ้นครับ สร้างยังวันแล้วเนาะครับพี่น้อง ครับองค์ใหญ่เลยครับกำลังก่อสร้างอยู่ครับ ก็เชิญชวนเนาะครับเนาะผู้ใดมีจิตศรัทธาก็มาร่วมทำบุญนะครับ ที่ วัดเจดีย์หอยครับ อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชมไป เลาะเบิ่ง ภายในบริเวณวัดนะครับเนาะพี่น้อง ดูครับองค์ใหญ่ครับกำลังก่อสร้างครับ ตรง ด้านข้างก็จะเป็น ชุดถวายสังฆทานครับพี่น้องชุดละ100 บาทนะครับ นี่ครับข้างหน้าผมนี่ครับ เดี๋ยวจะพาย่างเลาะเบิ้งนะครับนะพี่น้อง ย่างเลาะชมครับ ตรงข้างหน้าผมก็เห็น เป็นกาบหอยครับพี่น้อง โอ้รถเขารถออกอะไรพี่น้องมื้อนี้ถือว่า คนมาร่วมทำบุญหลายครับ ครับนี่เป็นหอยครับหอยใหญ่ครับพี่น้อง หอยใหญ่ แต่ซูมเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง หอยคล้ายๆเป็นหินครับพี่น้องหิน ที่มันทับถมกันมาหลายร้อยหลายพันปีครับพี่น้องเต็มเลยครับ นี่ครับซูมใกล้ๆครับ ลักษณะหินครับ
แต่ว่าตามนะจ๊ะอิมานิ
นี่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับพี่น้องนี่ครับกำลังก่อสร้าง
มะยังภันเต สังฆทานานิ
นี่ครับกองบักใหญ่เลยครับพี่น้องอยู่ด้านข้างเจดีย์ครับพี่น้อง
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
หอยใหญ่ครับหอยใหญ่
สาธุโนภันเต
นะครับ
ภิกขุสังโฆ
กองเต็มอยู่ครับ
อิมานิ
เพื่อก่อสร้างเจดีย์ครับนี่
สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ
นะครับ
อัมหากัง
นี่ครับด้านข้าง
ทีฆรตัง
กำลังก่อสร้างอยู่ครับพี่น้องบริเวณเจดีย์องค์ใหญ่ครับ
หิตายะ
อู้นขึ้นไปฮอดสุด
สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
เจดีย์ ทั้งเทิงหมดแล้วกำลังก่อสร้างอยู่ครับพี่น้อง
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
นี่ครับ
ขอน้อมถวาย
นี่ครับหินใหญ่ครับ
เครื่องสังฆทาน
กองหินใหญ่ครับ
พร้อมทั้งสิ่งของที่เป็นบริวาร
เป็นสิ่งที่
ทั้งหลายเหล่านี้
มหัศจรรย์ครับหิน
จตุปัจจัย
นี่ครับ ก้อนนี้ใหญ่เลยครับ
ดอกไม้ธูปเทียน
โอ
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
้
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
ครับด้านข้างศาลาองค์ที่ ถวายจุดถวายสังฆทานเขาก็จะมี
ทำบุญถวายสังฆทานบูชาเครื่องสังฆทานเลยจ้าชุดละ100 จ้า
บ่อน้ำนะครับเนาะ บ่อน้ำแล้วก็มีป่าครับล้อไหลพี่น้อง
จ้าบูชาสังฆทานถวายพร้อมๆกันเลยจ้า
พูดนะ บ่อข้างนี่ครับ ที่มากะ น่าจะเป็น จุดที่ กำเนิดของ หอยเนาะครับเนาะที่ตามที่ประวัติที่ เคยเล่าขานกันมาครับพี่น้องจะมาขุดสระ แล้วก็ ถมที่ไว้ถมที่วัดแล้วก็พ่อหอยครับ หอยเต็มเลยครับ
จาว่าตามนะอิมานิ
อยู่ในกลางสระน้ำนี่แหละพี่น้อง
มะยังภันเต
บรรยากาศร่มรื่นดีครับพี่น้องเย็นสบายดีครับปลาตัวใหญ่ๆครับ
สังฆทานานิ
ครับ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
ครับพี่น้องเห็นหมดเนาะครับปลาตัวบักใหญ่เลยครับ
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
พูดนะ ลอยลงลงอยู่ครับ
อิมานิ สังฆทานานิ
พูดนะครับอยู่กลางสระน้ำครับ
สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง เทครตัง
บรรยากาศก็
เหตายะ สุขายะ
ร่มรื่นเย็นสบายดีครับพี่น้อง
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
มื้อนี้ก็
ข้าพระเจ้า
อากาศจะร้อน
ขอน้อมถวาย
แน่ครับ
เครื่องสังฆทาน
นะครับปลา น่าจะเป็นปลาสวายเบิดครับพี่น้องบ่อนปัวๆอยู่ครับ
พร้อมทั้งสิ่งของที่เป็นบริวาร
อยู่
ทั้งหลายเหล่านี้
กลางสาหุ่นตัวใหญ่เลยครับ
ขอเอามาเลยตั้งตรงหน้าพระเลย ใกล้
ตัวใหญ่หลายครับตัวใหญ่หลายตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ๆวางข้างล่างไว้ก่อนหันหน้าพระพุทธรูปในถังสังฆทานไปหาตัวเรา
นี่ครับ ลอยลงลงอยู่ครับ
สำหรับซองขาวซองเปล่าที่ทำบุญใส่ซอง
ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุด
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ไหว้พระขอพรเนาะครับเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จะมีญาติโยมมา ร่วมทำบุญกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลายครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ทั้งคนไทยและก็ต่างชาติ นะครับ
วะตังนะครับอิมานิ
ประเทศเพื่อนบ้านของเขาเนี่ยแหละพี่น้องเนาะ
มายังพันเต
ส่วนมากจะเป็น เมียนมาเนาะครับเนาะนิยมมาทำบุญกัน
สังฆทานานิ ติจีวรานิ
ถวาย สังฆทานครับจุดดอกไม้ธูปเทียนด้านหน้าครับผม
สัปปริวารานิ
อยู่ข้างหน้าก็
ภิกขุสังฆัสสะ
จะเป็นจุด
โอโนชยามะ
ช้าดอกไม้ ธูปเทียนนะครับ
สาธุโนพันเต
ถวายสังฆทานครับ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ ติจีวรานิ สัปปริวารานิ
ครับอันนี้ก็จะเป็น ภายในบริเวณวัด เจดีย์หอยเนาะครับเนาะเป็นศาลา องค์ใหญ่ครับด้านหน้าจะเป็น แม่ตะเคียนทองครับที่ เป็นต้นตะเคียนด้านข้างครับพี่น้อง สัตว์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ล้อเกวียนเนาะครับเนาะสมัยโบราณครับ สมัยตั้งแต่ผม เกิดมาผมก็เห็นแล้วครับพี่น้องล้อเกวียนครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจัง
นี่ครับ
พุทธาปัจจายโนจัต
ตาโล ธรรมาวัฏันติอายุวันโน
อย่างนอครับ จะเป็นพวกเกี่ยวกับพืชสมุนไพรเนี่ยแหละครับพี่น้อง
สุขัง พาลังสาธุพรมน้ำมนต์จาก
นี่ครับ ส้มๆครับ ของเก่าครับพี่น้อง
รับ น้ำมนต์นะ พุทธังปัตถลังปัตถคังปัตปัตทุปัตโตปัตโลกปัตภัยปัตเคราะห์ปัตเสนียดจันไรหายไป
ด้านนี้ก็จะเป็นจักรครับ จากสมัยเก่าครับพี่น้อง
โชคดีโชคดีสาธุขอเจริญพรนะโชคดีจ้าสาธุ
ผู้ใดเกิดทันจากรุ่นนี้แน่นอนพี่น้องเลย นี่น่าจะเป็น
ขอเจริญพรจ้า
ซิงเกอร์ครับพี่น้อง
สังฆทานรอบนี้บูชาได้เลยโยมจะได้ถวายพร้อมกันในรอบนี้นะโยมเชิญได้เลย
จากเก่าครับ ซิงเกอร์เลยครับนี่ครับ นี่ด้านหลังข้างหลังจะเป็น
นะโยมที่มาถึงวัดเจดีย์หอยกันแล้วนะจ๊ะในช่วง
ของ เก่านะครับ
นี้จะถวายสังฆทานบูชาได้จ้ะ นะบูชาได้ยกเข้ามาถวายพร้อมกันทีเดียวในรอบนี้
ครับตรงข้างหน้าผมก็จะเป็น หอยนะครับ เป็น ด้านหลัง ขององค์พระประธานครับจะมี คล้ายๆกับว่าเป็นหอยที่สร้างขึ้น นะครับเตรียมขึ้นไป เฮ็ด ของ องค์เจดีย์หอยองค์ใหญ่ครับ ด้านหน้าก็จะด้านหลังก็จะเป็นหอยทั้งเบิดเลยครับ นะครับ ด้านหลังทั้งหลังครับ นะครับเต็มเลยครับ หอย ใหญ่หอยหลายครับพี่น้อง นี่ครับ จะพาไปดูไกลๆครับพี่น้อง นะครับ หอยใหญ่ครับ นี่เลี้ยงกันไว้ครับ คล้ายๆกับ เป็นเจดีย์เลยครับ ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ครับที่กำลังก่อสร้างครับ ยังมาทันแล้วเสร็จเลยครับพี่น้อง นะครับองค์ใหญ่ครับศอกข้างนี้ก็เป็น สะสมเตรียมไว้ทาง เจดีย์นะครับเนาะด้านหลังครับ หน้าก็จะเป็นของ จุด บูชาตู้รับบริจาคนะครับ ปูหอยแม่ย่าหอยครับตามกำลังศรัทธาครับนี่ครับด้านหลังครับ ด้านหลังของเจดีย์องค์ใหญ่ครับกำลังที่กำลังก่อสร้างอยู่ครับนี่ครับ ครับมา ร่วมทำบุญกันเด้อครับพี่น้อง ถวายหอยครับตามกำลังศรัทธาครับพี่น้อง ก็ร่วมทำบุญน้ำกันครับพี่น้อง ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่มารับชมคลิปจนจบเนาะครับเนาะ จังไดก็ฝากติดตามช่อง Khom MueangUdon ด้วยพี่น้อง ก้าวสู่ 1,000 Subscriber ไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง เดี๋ยว EP หน้าจะพาท่านผู้ชมไป เฮ็ดกิจกรรมหยังก็คอยติดตามรับชมเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ